คำเตือน คลิปต่อไปนี้มีถ้อยคำหยาบคาย และมีจัมป์สแกร์ หากคุณรู้สึกชอบ และเป็นคนที่น่ารักมาก คาวาอิโปรดกดไลค์ Subscribe ข้างล่าง Enjoy EQ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่ผม Zhevass นะครับ แล้วก็ทีมงานอีกเล็กน้อยนะครับจูวุฒมาอีกแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
คืนนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับมาพร้อมกับพวกเราแล้วก็น้ำอีก6 ขวด
แต่ก็ไม่ได้มาเล่นด้วยกันนะครับ ก็สกายป์กันอยู่นะ
ครับเรามาช่วยทำให้
แล้วก็
Zhevass อบอุ่น
<laughs> The House นะครับโอเค Get Inside
ปะทะเมาเกมมิ่ง ขอให้โชคดี
โหลดไป เจริญพวงเธอโยม นะครับ ตอนนี้มันก็อาจจะช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมใช้เน็ตมือถือ <laughs> You are now inside the house ตอนนี้มึงอยู่ในบ้านแล้ว
สู้
นะครับ เดี๋ยวเช็คเสียงแป๊บ โอ้โห
ๆผมว่าดีนะ
นี่ไงล่ะ
โอ้โห ถึงก็ปึงปึงป้องแป้งเลยทีเดียว
<laughs> The House นะครับ ผมก็ไม่เคยเล่นนะฮะ แต่เขาบอกว่า โอ้โห แม่งเสียงดังชิบหายเลย เขาบอกว่าคลิกไปเรื่อยๆ แค่นั้นเอง เอา
มีแต่คิกอะ
มันก็อาจจะเหมือน Real Story Horror Game หรือเปล่า ก็ไล่เอาซะ
นั่นครับ
อ๋อ รูปภาพนะครับ พ่อแม่ลูก น่ารักมาก แต่ทำไมอีแม่มึง ดำปึ๊ดเลยวะเนี่ย
ซอมบี้มาม่า
เออ อะไรร่วงลงมา ลูกวอลเล่
อ๋อก็อยากเล่นบอลด้วยอะสิวัดไปเล่นกับเขาหน่อยสิ
<laughs> มีเสียงเด็กหัวเราะด้วยเว้ย กดไม่ได้แล้ว โอเค ไหนเรากดแห้วอะไรได้อีกเนี่ย โอ้
โอ้ แฮ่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 
เอา
อู้เกิดอะไรขึ้นครับ
fuck รูปแม่งแตก เอาช่างเถอะ
มันไม่สวยขนาดนั้นเลยเหรอครับแตกเลย
แล้วมันแตกได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยมันรับเงากระจกหน้าสิวัตไม่ไหวมั้ง
โอ้โอ รู้สึกว่าผมต้องเสริมสร้าง skill ความน่ากลัวแล้ว สักแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะครับ
อ้าว ครับ ในช่องซีวัตบอกว่าจะไม่มีอะไรน่ากลัว
แม่งชัดเจนเลยทีนี้ใส่หูฟัง ไม่ได้ยินเสียงคนรอบข้างเลยอ้า
อ้าว
อ้า
อุ้ยซีวัต
แม่งขนาดน้องแหลก What the fuck
หลอนติดหูเลยเดียว
โอ้ย โอ้โห เสียงแม่งดังมากลดเสียงได้ไหมเนี่ย ขออภัยลดเสียงหน่อย
ครับ ไม่ไหวจริง
โอ้โหขนาดลดแล้วมึงไม่ลดให้กูเลยหรือยังไงเนี่ย
ๆมันเพื่อความหลอนอย่างเต็มอรรถรส
อือหือ เสียงมึงลาดน้ำนี่สะใจเลยอะไรเนี่ย Happy Birthday
สวมแซ่
Happy Birthday แม่
วันนี้เป็นวันเกิดของมาม่าซอมบี้นะครับ
ไม่อ่านนะครับ
อ่านไม่ออก
อ่านออกแต่ขี้เกียจอ่าน โอ้โหเสียงกดชักโครกมึงจะดังไปไหนเนี่ย
เขาทำธุระส่วนตัวอยู่ไปแอบดูว่าทำไม อุ้ย ตกใจหมดได้ยินเสียงปึ้ง
แล้วกดตรงไหนตอนนี้กดอ๋อยา poison ยาพิษ
เออ
อ๋อพี่ด่านสองแล้วใช่ไหม
เกียวติน
แล้ว
เอาไว้ให้เกียวตินคอร์ส
ใครแดกยาพิษเนี่ย
เขาไม่ต้องกลัวเขาเป็นเกียวตินคอร์ส
เฮ้ยโอ้ กูกำลังจะอ่านว่าคำพูดมันเปลี่ยนไป
เจออะไรพี่ตอนนี้
อ้าว
โอ้โอ้
ก็ง่ายๆนนท์มันมีเกียวตินคอร์สตัวหนึ่งอยู่ในห้องน้ำนะกินยาพิษอ่ะ
อืมรู้รู้
กด เอา แล้วมึงจะลาดชักโครกทำไมเนี่ย โอ้โอ
มีส้วมขึ้นมาจากซิงค์ไหม
โอ้โอโอ้โอโอ้โอ
ทำความสะอาด
เอ้ยไม่ใช่ส้วมดิมีเลื่อนขึ้นมาจากซิงค์ไหม
กระดาษว่างเปล่าแล้ว
เออเตรียมตัวเลย
เฮ้ยอย่า spoil ดินนท์
เตรียมตัวเลย เพราะยังไงก็เจออยู่แล้วแหละ
ให้คนดูเขาลุ้นกัน
กดไม่เจออะไรเลยเนี่ยเอาเดี๋ยวเอายาพิษ
อ้าว
โอ
กดส้วมกดส้วมนะ
้ โอ้
ซีวะจะเป็นเกียวตินคอร์สแล้ว เพื่อ
เจออะไรเจออะไร
เจอมือดิ
นั่นไงกำลังจะพูดเลย
เจอมือ
เฮ้ย โอ้
มือที่สาม
เป็นมือที่สามของเรา
งั้นเวลาในคลิป
ที่สาม
เดี๋ยวจะเอา jump scare คืนให้หมดเลย ไอ้
โก
อืม
พวกที่ขอพี่
คูบอก see
โกคู
โกคูบอก see you again yesterday เจอมือครับ
เจอมือครับ
อ๋อโอเคโอเคตอนนี้ไม่มีส้นตีนอะไรมีตุ๊กตาปฏิทิน ปฏิทินก็ไม่ได้บอกอะไรด้วย
อ๋อ
ปฏิทินได้บอกคืนและวัน ที่ฉันจากเธอหายไป
ไล่แม่งเลยไม่มีอะไรมีแต่ตุ๊กตากับปฏิทินตุ๊กตา
เลยผมไม่รู้จักคอย
ตุ๊กตามึงขึ้นมาเฉยๆมึงไม่ต้องมีเสียงได้ไหมเนี่ย
<laughs> ปฏิทินตุ๊กตาปฏิทินตุ๊กตาแล้วจะเป็นอะไรก็ไม่รู้
เออเออ
เก้าอี้รองเท้าแก้ว
ลืม
อ๋อกดผิด
ตุ๊กตาโดนควบคุมโดยอลิสมากาทรอย อันนี้คนจะเล่นโทโฮจะเก็ต
โอเค
อืม
ลดเสียงสกายละ
โอเค
โอเคครับ
เออเออ
ต่อมาก็ประเทศไทย
เจออะไรเจออะไรตอนนี้
เจอ
เจอใครเชออะไรงี้เปล่า
ไม่รู้เว้ย ตุ๊กตาเว้ย
เจอไข่กับไก่อะไรเกิดก่อน
โอเคตอนนี้พี่เพิ่มความ jump scare ของตัวเองไปเยอะแล้วเออเอออะไรร่วงลงมา ID card
ไข่
อ๋อเดี๋ยวเอาไปสมัครสมัครได้ปะ
เขาไม่ได้บอกว่าไข่อะไร
มาตินสกอตสคูล
นี่เราเปิดไข่
Student ID card
นี่
คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เดี๋ยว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 ทำไมเสียงแม่งดังจังวะ
มีอะไรหรอก อะไรดังอ่ะเสียงจากน้ำอ่ะ
อ้า
เรียบร้อยเรียบร้อยโรงเรียนจีน
พ ง
Triple kill
โอ้
เต็มเต็มช็อตเลยสิวัต
Triple kill
โอ้ย
yeah
เฮ้ยเอา living room
Killing Spree
แต่พี่จะเล่นเรื่องเดียวสามภาคเลยไหมเนี่ย
killing spree
โอ้โห Killing Spree
โอ้ย
พร้อมใจกันพูด
Monster Kill
เอาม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 าโอ้โหอะไรเนี่ย
ก็สึก
อุลตร้าคิว
ออนตราคิว
ไม่มีอะไรเลยคลิกคลิกอะไรตรงไหนไม่ได้เลยคลิกได้แต่รูป
อุลตราคิวด้วย
รูปพ่อใหญ่เนี่ยแล้วรูปไอ้ รูปไอ้เนี่ยมันทำอะไรได้เนี่ย แล้วเสียงแม่งอย่างดังเลยเสียงอะไรเนี่ย
เนี่ยพี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
โอ้ทรานซิสเตอร์
วิทยุวิทยุวิทยุพี่ พีเตอร์แล้วไปปรับที่น็อก
แล้วกูปิด
โอ้ย
กูต้องปิดยังไงเนี่ย
ไม่ได้ spoil อ่ะ ไม่ได้ spoil หรอก
นายต้องให้สิวัตหาเองสิเดี๋ยวคนดูไม่มี <laughs>
เออจริงด้วยเนาะ
กอดไล
โอ้โห
<laughs>
ช็อตอีกแล้ว
เฮ้ย
อะไร
โอ้มึงดังไปแล้ววิทยุเอาดับไปแล้ว
อ๋อวิทยุเหรอ
อ๋อ
นึกว่าเสียงผี
วิทยุหาคลื่น
หาคลื่น
กดวิทยุไม่ได้แล้ว
98.99 FM FM
91.9 FM มาเรียกเครื่องหมายของคุณไว้ครับ
อ้าว แล้วมึงมองไปทางไหนเนี่ย
ผี
มึงมองไปทางไสอ่ะมันโมเมน
สี่ มันผู้ชาย
มองใช่ไหมมันมองใช่ไหม
ตัวชายมาเอง
โอ้โหเสียงแม่งยังดังเอามาอีกแล้ว ตุงตุงติงติงตุงตุงติงติงอีกแล้ว เออ
เออไอเมโลดี้เนี่ยแหละโคตรโคตรหลอน
นัก นักเล่นเปียโนชื่อดังอยู่แถวๆนี้แน่
พี่ไม่รู้ว่าเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เจออะไรเจออะไร
Sorry and goodbye honey I'm so lucky to be you with แล้วก็อะไรไม่รู้
ๆใครเป็นฮันนี่มึงวะ
I will love you อืม
ลาก่อยนะมึง
เสียงมึงไม่น่าใช่แล้วนะเนี่ย
แอนนาย
โอ้โหปืน แล้วมึงเอาปืนมาทำไมเนี่ย
เอาปืนมายิงผีไงพี่
ซีวัตเจอปืนซีวัตเจอปืน
เออปืนเจอกันเจอกัน
เจอเกนเยสเตอร์เดย์เจอปืน
เย่
เออ
พี่ครับ
เป็นไง เป็นไง
โอ้
ได้
ผ่านแล้วใช่ไหม
แล้วมึงพอมาทางกูทำไม ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยเขาใช่
Headshot
โอ้
Double Q
Go to next room เลยกู
Triple Q
ครั้งนี้นอนกลางวันจะไม่ค่อยน่ากลัวมั้ง
อะไรวะเนี่ย
ก็ อารมณ์ไง
เออ
ยิ่งเป็นเมาเกมมิ่งโหมดด้วยนะ
เมาเกมมิ่งกระโดดกล้าไปหนึ่ง
Come on speak
ไปหนึ่งไปหนึ่งกึ๊บไปหนึ่งกึ๊บ
Big
รอดไป
God แล้ว
Immortal
ไม่มีอะไรให้กดเลยห้องนี้
Immortal
ม
ไปถึงไหนกันีแล้วเนี่ยพี่ว่า
สวิตช์ไฟ
หาผ้าหาผ้า
กับกระดาษที่กดไม่ได้
ปาพี่เราไปกดไปปิดปิดปิดเปิดไฟกันเถอะ
I'm sorry to God for what I have done. I love my family, so I kill all my family.
อ้าว
เอา
It's the only thing I can do to stay together with them forever.
สาย รัก รักกันปานจะกลืนกิน
มันใช่ไหมเนี่ย มันบอกว่ามันขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไป
เพลงรัก
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไป เพราะบอกว่าอยากอยู่กับครอบครัวตลอดไป
เออ
ปาน
อ่า
ปาน ปานเข้า
โอ้ย มึงเอาอะไร คิดเนี่ย
มันจิตแน่ๆเลยครับ
โอ้ย
เจออะไรเจออะไรเจออะไร
เงาอะดิ
เอาใช่ไหม
เอาไฟพัง
ให้ผมเรียกทีม
โว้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟมึงช็อตทำไมปิดปิด ฟัก เดี๋ยว เลือดแม่งหยด โอ้โห เดี๋ยว เอาไฟดับ
ว่าแล้วว่ามันต้องเป็นจังหวะอย่างนี้
โอ้
ช็อตเด็ดลีลานะ ความ
เป็นไงเป็นไง
เบื้องหลังมาบอก this is not a true story all photo message and story I have made up just for the โอ้ มึงมาบอกกูทำไมตอนนี้
บอกช้าไปแล้ว
เออ ก็โอเค นะครับก็ได้เรื่องอยู่พอๆกับ True Real Horror Story เหมือนกันแต่อันนี้อาจจะน่ากลัวกว่าจริงๆนะ
Real Horror Story มันแบบมันออกแนวศาสนาคริสต์อ่ะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้ก็โอเคกว่า โอ้
ไม่ต้องกลัวครับเรามีสมาธิ
ต่อ หรือเปล่า
จะไปต่อยมันได้
ต่อหรือเปล่า
อ่ะก็พอเถอะนะแม่ง4 ทุ่มครึ่ง แม่งจะ5 ทุ่มแล้ว
ดึกแล้ว เดี๋ยวผวาจะนอนไม่หลับ
ก็ขอบคุณนะครับ
อย่าลืม อย่านอนหงายนะ
ที่นั่นไงมุกมึงมาอีกแล้วอ่ะไหนเล่าให้ฟังสิเอาปิดรายการเลยเอา
เอาละครับ
เอาขอบคุณสิ
นะครับเวลานอนนะครับ อย่านอนหงายนะครับแล้วก็อย่านอนคว่ำด้วยให้นอนตะแคงนะครับเพราะว่าเขาไม่ชอบให้คุณจ้องมองนะครับ สวัสดีครับ
จ้องมองใครวะ ไม่เข้าใจโอ้
มองเราใช่ไหมครับ
แม่งไม่หาแล้ว <laughs> เอ้ยจบรายการบ๊ายบายสวัสดีครับเย่เย่เย่
เย่ เย่